สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ 2 เดือนละ 7,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ Honda CR-V 2.4 L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ 2 เดือนละ 7,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์ระบบดิจิตอลเครื่องเสียง JVC นะคะ AM FM CD AUX แล้วก็ VCD นะคะ มีทีวีด้านบนด้วยค่ะ รถเหมาะสำหรับครอบครัวมาก ๆ เลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุด ๆ เลยค่ะ มีแร็คหลังคาด้านบนด้วยนะ สภาพดีค่ะ ภายในเบาะจะเป็นเบาะสีดำนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งได้เครื่องยนต์ 2.4 ด้วยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขับดีค่ะ เครื่องเงียบสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็ก4เลยนะคะ มีคู่หน้าและก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ แอร์แบ็ก4ใบค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นขับดีต้องเป็น Honda CR-V รุ่นนี้เลยค่ะ Gen 3 นะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2.4 cc เบนซินนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆขับดีสุดๆ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V 2.4 EL เกียร์ออโต้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีให้ข้อมูลออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ ทุกอาชีพออกรถได้หมดนะ ปรึกษาได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ